เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 4 มกราคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา สโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรี ร่วมกับมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์และบริษัทคราวน์ฟู้ดแพ็คกิ้งประเทศไทยจำกัดได้มอบปลากระป๋องเข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพชีวิตประชาชน ผู้ด้อยโอกาส ผู้มีรายได้น้อย และผู้ป่วยติดเตียง ณ หมู่บ้านตำบลโคกกระเทียม อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ทั้งนี้สโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีนำโดยนายกพีรพงษ์นุชรักษ์อดีตท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดยโสธรลพบุรีและปทุมธานีพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์นำโดยท่านจักริดลิ่มศิลารองประธานมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ได้มอบสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภค พร้อมด้วยเงินสดจำนวนหนึ่งโดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกกระเทียมนายไพโรจน์นุชประไพพร้อมด้วยข้าราชการพนักงานขององค์การบริหารส่วนตำบลโคกกระเทียมและชาวบ้านให้การต้อนรับจากนั้นนายพีรพงษ์นุชรักษ์นายกสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีได้กล่าวทักทายชาวบ้านที่มารอการรับมอบสิ่งของและแนะนำตัวสมาชิกสโมสรโรตารี่พระราเมศวรอีกด้วย สำหรับประวัติความเป็นมาของการก่อตั้งสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีเมื่อวันพุธที่ 25 กุมภาพันธ์ 2541 ภาค 3350 โรตารี่สากล จึงได้มีกำหนดให้ประกอบพิธีก่อตั้งสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีขึ้นโดยนายมนุษย์วัฒนโกเมน ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีให้เกียรติเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีด้วยวันอังคารที่ 29 เมษายน 2541 โรตารี่สากลได้มอบสารตราตั้งให้แก่สโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีโดยนายกจักริดลิ่มศิลาเป็นผู้รับมอบจากผู้ว่าการภาคนายแพทย์ทองพูนวัฒนวิทย์วันพุธที่ 1 กรกฎาคม 2541 ได้จัดพิธีฉลองศาลตาตั้งสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีขึ้นณอาคารคงสมพงษ์กองพลรบพิเศษที่ 1 อำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีโดยมีสโมสรโรตารี่ลพบุรีสโมสรโรตารี่พระนารายณ์ลพบุรีสโมสรโรตารี่บ้านหมี่สโมสรโรตารี่โคกสำโรงและสโมสรโรตารี่พรหมรังสีลพบุรีรวมทั้งสมาชิกต่างสโมสรและผู้มีเกียรติพร้อมทั้งผู้ว่าการภาคอวยชัยวีรวรรณภาค 3350 ร่วมเป็นเกียรติในพิธีคณะกรรมการบริหารสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรีปี 66 2567 นายกพีรพลนุชรักษ์นายกสโมสร นายกผ่านพ้นธีรวี หุ่มอาจ นายกผ่านพ้น ผู้ช่วยภาคจันทนีไทยเจริญ ผู้ช่วยผู้ว่าการภาค นายกรับเลือกพัชรินทร์ คัมภีรทัศน์ประธานโครงการบริการ นายกจักริดลิ่มศิลา อุปนายก1อดีตนายกพินิจอ่อนสวัย อุปนายก2อดีตนายกมนูนแย้มดี อุปนายก3อดีตนายกอนันต์แก้วมณีเลขานุการ อดีตจำนงจินดาเหรัญยิก อดีตนายกรัชนีคงนิน ประธานบริหารจัดการสโมสร อดีตนายกกวินผิวเผื่อน ประธานสมาชิกภาพ โรเทเรียนชุติมาเกิดเอี่ยม ประธานภาพลักษณ์และการสื่อสาร โรเทเรียนนันทพรตั้งสุภจรูนุกูล ประธานมูลนิธิโรตารี่บริการ อดีตนายกเสน่ห์บวรกล่อมกูล ประธานบริการเยาวชน อดีตนายกชุติพลพิทักษ์พานิชกุล ประธานบริการระหว่างประเทศ โรเทเรียนสมศักดิ์บุรณพงศ์ประธานบริการอาชีพ อดีตนายกปัญญาศรีบุญยะ ประธานบริการชุมชน ผู้ช่วยเหรัญยิก โรเทเรียนสมศักดิ์บุญหิม ประธานฝึกอบรมสโมสร โรเทเรียนร้อยตรีคมสันเกตถาวร ปฏิคมสโมสรนะครับ
สวัสดีครับวันนี้สโมสรโรตารี่พระรามสวนลพบุรี ร่วมกับ มูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์นำโดยรองประธานมูลนิธิท่านจักริด ลิ่มศิลาและบริษัทคาวฟู้ดแพ็คเกจจิ้ง ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับเราได้รับการประสานงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลโคกกระเทียมว่ามี ประชาชนพี่น้องชาวบ้านโคกกระเทียมเป็นผู้บอบบางนะครับผู้ขัดสนนะครับและมีผู้ป่วยติดเตียงจำนวนหนึ่งนะครับดังนั้นจะขอความอนุเคราะห์ สโมสรโรตารี่พระรามสวนและมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ช่วยดำเนินการในการช่วยเหลือจุนเจือ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตในการเติมเต็มความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เราได้นำข้าวสารอาหารแห้งรวมทั้งปลากระป๋องของบริษัทคาวฟู้ดแพ็คเกจจิ้ง ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับมามอบให้กับ ผู้บอบบาง หมู่บ้านโคกกระเทียมนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นจำนวน214รายซึ่งในส่วนนี้นะครับเราได้ดำเนินการมามอบให้ครั้งหนึ่งแล้วเมื่อครั้งที่แล้วนะครับกับผู้ป่วยติดเตียงเราได้ไปเยี่ยมไปชมไปให้กำลังใจถึงบ้านทั้งหมด4ราย4ท่านด้วยกัน นะครับก็จากภาพที่ออกมานะครับก็ ทุกท่านผู้ป่วยเมื่อได้รับการจุนเจือในการช่วยเหลือของสังคมของสโมสรและมูลนิธิก็รู้สึกว่ามีกำลังใจยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเราก็ให้กำลังใจส่วนหนึ่งและมอบ สิ่งของเครื่องใช้ไม้สอย เครื่องอุปโภคบริโภคและเครื่องใช้จำเป็นให้กับ ท่านที่ผู้ป่วยติดเตียงนะครับในส่วนนี้ อีกส่วนหนึ่งในวันนี้ก็มี 14 รายเหมือนกันด้วยกันนะครับก็มาแต่ว่าผู้ป่วยติดเตียงไม่ได้มาให้ญาติมารับแทนนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็เราก็ถือว่าเราเป็นสะพานบุญ ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ช่วยกันหรือบริจาคให้กับฝ่ายของมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์หรือร่วมช่วยกับทางสโมสรโรตารี่พระรามสวนนะครับในการ สมทบปัจจัยแล้วก็ ซื้อของมามอบให้กับ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโคกเทียมนะถือว่าเรามาพัฒนาคุณภาพชีวิต สังคมที่บอบบาง มาเติมเต็มความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโคกเทียมครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีข่าวท้องถิ่นทั่วไปดูได้ทั่วโลกพบข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน